ปัญหา โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพับดอกบัวมื้ออื่นเขาสิไหว้เวที เอาดอกบัวมาแต่หนองหลังสตูดิโอพุ้นละให้เด็กใส่เด็กน้อยลงเอาให้ ไปหาซื้อบ่ได้มันบ่งาม เลยให้อันเด็กลูกหลานอยู่นี่แหละให้เขาลงเอาให้หนองของเจ้าของอยู่อันสาบัวอยู่หลัง ที่หม่องซื้อใหม่นี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นรูปสีงามๆจักหน่อย มันก็เป็นมันบ่เป็นดอกปุ่มๆคือของเขาเจ้ามาขายเดะเป็นดอกปลายแหลมๆมันนะเฮ็ดจั่งใดก็บ่งามปลายแหลมจะรวดจิเล็ดมาเฮ็ดเถาะแม่ มาทำช่วยกันหน่อย
ไหว้พระอยู่กับปวดฉี่จะเป็นคนบาปหรือคนบุญกูนี่
บาปโลด บาปหลายเนาะ
เอาเขาเอาผลไม้มาไว้ใส่
บ่ฮู้ข้อยบ่เห็นข้อยนอนอยู่ข้อยเบิ่งนั่น เบิ่งหน่อไม้แต่ว่าข้อยอยากกินข้าวแล้วเดะข้อยลุกขึ้นมาพ้อพี่วิทย์เลาเฮ็ดอันนี้ข้อยก็เลยเฮ็ดนำเลา งามบ่พี่น้องข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก หัดเฮ็ด เฮ็ดไว้ท่าลูกก่อน มื้ออื่นเขาสิพาเด็กพาลูกพาเต้าไหว้เวทีขอให้เอียงให้หมวยให้มั่นให้เหนียวให้มั่นให้แก่นว่าเราก็เคยเฮ็ดจั่งซี้ซุปีแหมค่ะไหว้เวทีก่อนสิขึ้นซ้อมเทิงเวทีก็ไหว้ขอขมาเพิ่นหิวข้าวแล้วเดะแต่ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดนี่ข้อยก็เลยมาเฮ็ด <laughs> นำเจ้า จั่งนี้ก็พอแล้วเนาะเอื้อยเจ้าว่าบ่สวยบ่ ป๊าดบักอย่างหลายเดะอันเป็นคูอันแล้วก็มี เป็นหมากแล้วก็มี ดกอยู่เดะปีนี้ สิได้กินบ่ บ่มีคนลงเอาให้คือเก่าแล้ววะยามจักหน่อยเขาออก ฝนตกบ่พี่น้องว่าหมู่เจ้า ทางข้อยนี่รินๆ น้ำอยู่นาพวมสิเบิดแล้ว ฝนตกรินๆจ้า ว่าหยังล่ะ เอ้ามันคนละพันติเอ้ยเอ้า มันคือบ่ปลายแหลม คนละพัน มาปลายตู้ๆมันก็สวยเดะล่ะ เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่ บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยหัดเฮ็ด มาเป็นบัดเฒ่าเสียดาย จักหน่อยก็ตายหนีจาก โอ้ย ผู้นั้นก็ตายผู้นี้ก็ตาย ใกล้แล้วรึใดดอก ทำให้สวยๆนะจ๊ะ ป้าวิทย์
โอ้ โอ้ นั่งเครื่องมาอย่างสวยงาม
กินข้าวแลงแกงข้าวงายกับหยังพี่น้องหมู่เจ้าน่ะ
อ๋อ
ข้อยแกงปลาข่อน้อยตัวเท่อนิ้วก้อยนี่ล่ะ ใส่หน่อไม้ส้ม
นอน
หาจีบบ่พ้อเลย แกงหน่อไม้ส้ม กินแล้วก็ปวดขายามคืนนอนบ่ได้ อ่านมันไปไสก่อนนี่ หือพี่วิทย์เจ้าก็โสกับข้อยแหน่มันหยังเดี๋ยวข้อยเว้าผู้เดียวผีบ้าเดะ ยามวันก็เฮ็ดขนมขาย พอได้ซื้อน้ำ แม่นลืมตัวนี้ น้ำกินเราเบิดแล้วแม่นบ่ กุญแจไปเปิดเอาแหม เฮ็ดขนมก็ บ่ดีดอกผิดๆถูกๆห่างมื้อก็แซ่บหลายห่างมื้อก็จักว่าเป็นจั่งใด
ครับ
ไคแหน่แต่สาคูนั่นล่ะตักส่วนเอาส่วนเอา <laughs> มื้อเช้าบ่คู่กันเลยจ้า บ่คู่กันแล่นสองรอบแล่นออกมารอบหนึ่งข้อยอยากหัวเจ้าของ เพราะว่ามันข้อยขายเบิดแล้ว ยังมาสี่ถุงแม่นบ่ แล่นทีรี่ทีรี่ออกมา งวกเบิ่งทางหลังเอ้ามันยังอยู่ตั่วนี่มันกลับคืนไปอีกว่ะ ไปพ้ออีเก๋พอดี
คืออย่างคือเก่งที่สุด
พ้ออีเก๋พอดีเก๋ก็เลยเอาเบิด
โอ้
เก๋เก๋เก๋ เขาสวดมนต์ปวดขี้บ่ นี่
นะพี่น้อง โอ้
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเฮ็ดแบบใด บอกข้อยแหน่
แก้ไข
มันงามบ่จั่งซี้
โคก
สวยงามไหมคะ
เยี่ยมครับ
เขาเฮ็ดอันพับสองเที่ยอันลงครึ่งแหม ข้อยย้านมันแตกว่ะ
ไก่โตไก่น้อยครับ ไก่เทวดา พี่น้อง คนเอาเรื่องพี่น้อง
คนกะโดกิเดพี่น้อง
ตัว
บ่สวยบ่งาม
ครับ
มีผู้เบิ่งข้อยเลย มีคนดูไหมคะ
ไปติดตามกันครับผม
มีผู้เบิ่ง โอ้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 